สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับตอนนี้เด็กๆเราเดินทางกลับนะครับผมขึ้นรถทยอยกลับแล้วครับผมถอยหลังถอยหลังครับผมเพราะสนามฝนตกบ่อยนะครับผมแฉะรถลงกลับรถไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวมันสิติดลมครับผม ตอนนี้กำลังถอยรถนะครับผมตอนนี้บัวเขียวกลับรถก่อนครับแล้วก็พ่อใหญ่ทองคำนะครับผมแล้วก็รถพ่อเติ่งครับผม รถน้องดาวของเราท้ายนะครับผมอ้าว ตอนนี้กลับรถแล้วนะครับผม เราจะกลับไปหมู่บ้านช้างของเรานะครับผม อ้วนชิวๆเลยครับผม <laughs> กินหญ้านะครับผมเรามีเสบียงนะครับผมเสบียง นี่ครับเดินทาง กลับบ้านนะครับเด็กๆขวัญเอิ้นขวัญลูกๆกลับบ้านกันขวัญนางดาวขวัญสาวปีขวัญสาวอุ่ม ขวัญเลิศรักขวัญพ่อใหญ่ทอง ขวัญพี่บัวทีมงานพี่บัวหน้าโน่พี่ชื่น อ่าท่องเพชรผู้บ่าวท่องเพชรกลับบ้านคุกกี้คุกกี้ เดินทางกลับบ้านตลอดปลอดภัยครับ เราจะขึ้นไปนะครับถนนลาดยางวนกลับคืนนะครับผม เสร็จภารกิจแล้วครับผมสำหรับวันนี้ เห็นตาดาเห็นตาดากอ้วนเห็นตะก้นอ้วน เออเก่งๆยังเลยลูกสาวลูกสาวแม่ๆนะครับผมสาวปีเขานานๆออกครั้งนะครับผมนานครั้ง ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมกับเพื่อนๆสนุกสนานนะครับผมม่วนคักอีหลีเลย ม่วนคักโอ้โห งาใหม่ครับคุณแม่พี่น้อง <laughs> งาใหม่งาใหม่ต้องนั่งก่อนครับ ตอนนี้ผมคุมอยู่ข้างหลังนะครับผมนั่งเฝ้าลูกสาวกับน้องดาวนะครับผม เดินทางกลับแล้ว โอ้แดดคักเลยครับมื้อนี้ แต่ว่า ไม่เป็นไรเด็กๆมีร่มมีร่มไม้อยู่นะครับผมตอนนี้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เออเก่งๆทุกเชือกเลยครับน้องๆช้าง เห็นตะกลดาวเห็นตะดากดาว เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปถึงบ้านนะครับผมนี่ ดีใจหลายนุ้ยน้องๆ เด็กๆนักเรียนน่ารักมากเลยนะครับผม อ่าต้อนรับอย่างดีเลยนะครับผม ม่วนคักจะเห็นน้องๆช้างได้ป้อนอาหารกันนะครับผม ไปรอถึงขับรถตอนถึงบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ช่วงถึงบ้านนะครับผมเด็กๆลงรถนะครับอาบน้ำ ปะแป้งหรืออาบน้ำเย็นๆอยู่ที่บ้านนะครับผม เป็นสิมวนกักเดมาเปิดหูเปิดตานานๆครั้งนะครับสาวปีจะได้ออกงานกับอ่า เพื่อนๆนะครับผม โอ้ต้องขออภัยเลยครับเรื่องรถตกตะลุกอัน เดี๋ยว โอ้ยสาวน้ำมนต์ ตอนนี้เด็กๆเรามาแวะวัด บ้านทราชนะครับผม บ้านเกิดนะครับผมมาหาถวายของบัวหวานเป็นมาถวายของโอ้ยผู้สาวสำน้อยผู้สาวสำน้อย ผู้สาวสำน้อยมาแล้วดึงข้อแม่มาเลยบัดนี้ เอา <laughs> ตะกี้เจ้าคือบ่เฮากัน <laughs> กำลังจำได้ <laughs> โอ้อย่าเฮากันอย่าเฮากัน โอ้องครักษ์นะครับผมพ่อวัดนะครับผมคุณ ที่บัวมาถวายสังฆทานนะครับผม แวะ บัวเขียวอยู่หน้าวัดส่วน เด็กๆเด็กหน่อยเฮาอยู่ทางรถครับผม ลงยากขึ้นยากบุดะ <laughs> โอ้ผู้สาวมาจากทางใดนี่ผู้สาวเนี่ย เอ้ยผุนมามา มาหาสาวๆคือเก่าเนี่ย มีทั้งผู้บ่าวทั้งผู้สาวเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ร้องทักเลยบัดนี้ โอ้ยผุน น้ำมนต์น้ำมนต์โอ้น <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ยพี่จีนมาแล้วมาหาเลย <laughs> พี่จีนเฝ้ามาหาเลย เออ เด็กหน่อยเด็กหน่อยเห็นเพื่อนเพื่อนไหล น้อยเห็นเพื่อนเยอะนะครับผมปุ่นปุ่นโอ้ยดีตัวแม่เพิ่นหูอยู่เนาะถ้าแม่นว่าอันไปน้ำลูกนี่คักแล้วเนาะนี่หาหม่องเบรกบ่พอเนาะลูกเพิ่น ปุ่น ป๊าดแม่เพิ่นยืดคักเลย สูงคักเลยตะกี้คือบ่อันปานใดพอแต่คลอดลูกออกมาน่ะขายาวเลย สูงคักเลยนี่ว่าแม่นสิสูง กับซ้ำแม่ตายเลยทีนี้ โอ้ มาหลายตัว <laughs> มาเก้ามาเก้าพุ่นทั้งรถก็มีพุ่น <laughs> สาวนาโนอาบน้ำโอ้ตัวดำปืดเลย ตัวดำปีเลยผู้บ่าวผู้บ่าวบัว โอ้ยผู้บ่าวบัวจับแน่ <laughs> โอ้ยพี่จับแน่พี่จับแน่หวงคักเลยเขาบายแน่บ่ได้เลยโอ้ ผู้บ่าวท่องเพชรน่ะอยู่บ้านบ่น่ะผู้บ่าวน่ะมามาบ้านแล้ว นอนนอนบ้านจะขึ้นบ่ <laughs> เออ เอ้ยพูด ลองนี่ลองหมายความว่านะครับผมดีใจนะครับเจอเพื่อนฝูงนะครับ โอ้ผมผู้บ่าวผมเหงา ผมแม่
มาบ้านตลาดมาสามปีแล้วตั้งแต่
สามปีแล้ว
ครับผม
โอ้เจ้าคือมีรถอยู่ <laughs> บ่ทันได้ขึ้น
พาไปดูต้นมะม่วงที่คุณพ่อปลูกไว้นะครับ
ต้นมะม่วงนั่นนั่นตั้งแต่อันรุ่นรุ่นพวกปลูก ใหญ่แล้วเห็นบ่ข้างวัดพุ่น <laughs> โอ้รู้สึกว่าเจ้าสาวจะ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 ตื่นหมู่อยู่นะครับ <laughs> เออยังไม่ชินนะครับสักหน่อยก็ชินแล้วครับผมนี่ ดีใจดีใจ ดีใจหลาย เจอผู้บ่าวบัวเด้อ อ้น แม่เพิ่นละบ่ไปไกลเด้อบ้านติดติดบ่าวบัวแล้ว ส่วนสี่ตัวลอยเฮาอยู่ทางรถเด้อครับเด้อสี่ตัวลอย
สาธุ
สาธุอยู่ดีมีแห้ง
สาธุ อู้ข่อยสั้นสู่ข่อยสั้นสู่ข่อยว่าตะลูกข่อยสิบ่ได้ข่อยสั้นสู่
<laughs>
พี่อ้วนว่าเจ้าน่ะบ่ใจคือพญายเลิศเลยว่า
ลูกบ่ได้ว่าเด้อแม่น่ะชันชัน ฉันฉันว่าฉันสู่พี่วันฉันสู่
อยู่ดีมีแห้ง
แม่น่ะชันอย่างเดียว ชันละเนาะลูก
ไป
ได้เวลา
เดินทางกลับแล้วเรา
ก็เดินทางกลับ
พาอ้วนกลับบ้านกันค่ะ
บ้านเรานะครับผม นี่ทางนี้เพื่อจะไปขึ้นรถพี่บัว ส่วนตั้งนี้เขาก็จะไปขึ้นรถเพราะว่าน้องๆสาวปีกับน้องดาวกับเพื่อนอยู่ทั้งรถแล้วเตรียมตัวกลับบ้านนะครับผม ไปพอกันอยู่บ้านต่อครับผม ตอนนี้ลงมาถึงบ้านแล้วนะครับผมมาบอกให้เมียกันมาบอกให้เมียกัน โอ้ย โอ้ยมีการพายลมด้วยอาบน้ำเย็นๆแล้วมาถึงบ้านแล้วมาละมารายงานนี่เมียก่อนอีลายไปใส่ อีลายไปใส่เมียถาม เมียจ๋ามื้อนี้หนูไปหาเด็กน้อยนักเรียนโอ้ยมวนคักเลยครับเพื่อนๆ เข้าเชือกเลยมาบอกเมียรายงานก่อน เมียถาม มวนบ่อีหลามวนบ่ เออ มวนบ่มวนบ่ เออแม่ถามว่า มวนคักหลายมวนคักหลาย เออ แม่แม่ก็ดีใจแทนลูกนะครับผมได้ออกงานเนี่ย อ่อนกันใหญ่เลย ต้อนกันใหญ่เลยค่ะอีหลามวนหลายพ่อแม่ อืม แม่เป็นยังไงแม่อยู่บ้าน มวนบ่ค่ะคนอยู่บ้านคุณ อ้อนแม่ใหญ่เลยนะครับ มารายงานแม่ก่อน แต่มีงานเรื่อยๆอีหลาอีหลาแม่เพิ่นสิถามเก่งบ่เก่งบ่เก่งบ่ อีหลาปีเก่งบ่เก่งเก่งเก่งบ่ แม่ให้กำลังใจอยู่ที่บ้าน อีหลาเก่งเก่งไปกับเพื่อนๆมื้อนี้ม่วนคักเลย มีของกินหลาย โรงเรียนมีกล้วยด้วย อิ่มเลยค่ะคุณแม่ รายงานคุณแม่ละ โอ้เดี๋ยวครับผม ตั้งเข้ามาอีกแล้วแล้วจะเอาน้ำให้แม่ตายแล้วก็จะเอาเข้าบ้านนะครับนี่ โอ้ย ฝนสีไหม้แล้วครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆครับผมอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับขอบคุณมากๆนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ